สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราก็ยังนำเอาภูมิวิลาสินีอันเป็นบทประพันธ์ของ พระพรหมโมลี ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศวรรณกรรมด้าน ศาสนา ของธนาคารกรุงเทพจำกัดพ.ศ. 2511 วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของผู้ที่สว่างมาแล้วมืดไป ในเรื่องของพระเจ้าสุปพุทธราชาธิบดี มาคุยกันดูนะคะ กาลเมื่อองค์สมเด็จพระสันเพชรสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณนิโครธาราม เพื่อทรงประกาศอมตะธรรม นำประชาสัตว์ให้ออกจากทุกขภัยในวัฏสงสารอยู่นั้น พระเจ้าสุปพุทธราชาธิบดีซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระนางพิมพาแห่งกรุงเทวทหานคร ได้ทรงอนุสรณ์ถึงองค์สมเด็จพระบรมครูเจ้าของเราทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ให้ทรงแค้นเคืองในพระทัยยิ่งนัก โดยพระองค์ทรงผูกอาฆาตมาหลายเพลาแล้วว่า พระสมณโคดม หรือแต่ก่อนเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี้ รับเอาลูกหญิงพิมพาธิดาของเราไปเป็นชายาแล้ว ก็ละทิ้งหนีไปบวชซะ และเมื่อเจ้าชายเทวทัต ลูกชายเราเข้าไปขอบวชในสำนัก แทนที่จะเอาใจใส่ยกย่องด้วยดี ก็กลับกลายเป็นผู้ข่มขู่ให้เจ้าเทวทัตต้องช้ำใจอยู่เนืองๆ เมื่อทรงพระดำริดังนี้แล้ว ก็ให้ทรงแค้นเป็นที่ยิ่ง คอยหาโอกาสที่จะกลั่นแกล้งสมเด็จพระมหากรุณาเจ้าอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้โมหจริต ไม่ทรงคิดถึงเหตุผลข้อเท็จจริงว่าเป็นประการใด พระทัยเบาไร้ปัญญา ถือเอาแต่อารมณ์แห่งตนเป็นประมาณ วันหนึ่ง ทรงคิดอุบายที่จะกลั่นแกล้งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นได้ จึงทรงลงจากพระมหาปราสาทที่ประทับอยู่แต่เช้าตรู่พร้อมกับทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์หมวดหนึ่ง แล้วเสด็จไปประทับนั่งเสวยน้ำจันทร์อยู่ที่กลางถนน อันเป็นหนทางที่สมเด็จพระพุทธองค์ เคยพาพระภิกษุสงฆ์เข้าไปบิณฑบาตด้วยมีพระราชประสงค์ว่า เราจักกลั่นแกล้งนั่งขวางถนนอยู่กับด้วยหมู่ทหารมากหลาย คราวนี้คงสมใจ พระสมณโคดมคงจักดำเนินมาตามถนนสายนั้น เพื่อจักเข้าไปโปรดสัตว์อันเป็นพระพุทธกิจประจำวัน ประชาชนทั้งหลายเห็นพระเจ้าสุปพุทธราชาธิบดีทรงนั่งขวางถนนเสวยน้ำจัณฑ์ มีหมู่ทหารแวดล้อมอยู่เช่นนั้น คนหนึ่ง ซึ่งมีใจกล้า ก็รีบวิ่งเข้าไปเฝ้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งตนแล้วกราบบังคมทูลพระกรุณาอย่างรีบร้อนว่า ขอเดชะ พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาทางนี้แล้วพระเจ้าค่ะ ก็ช่างเป็นไร สมเด็จพระสมณโคดมเสด็จมาก็เป็นเรื่องของพระสมณโคดม เราไม่เกี่ยวข้องด้วย สมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชาตรัสแล้ว ก็เอื้อมพระหัตถ์รินน้ำจัณฑ์เสวยต่อไป ขอเดชะ แต่ว่าพระองค์ประทับนั่งอยู่กลางถนนนี้แล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จักเสด็จไปได้อย่างไรเล่าพระเจ้าค่ะ เอ๊ะ เจ้านี่ สมเด็จพระราชาธิบดีทรงอุทานด้วยความขุ่นพระทัย พร้อมกับเงื้อพระหัตถ์ขึ้นทรงแสดงกิริยาว่าจะตบ ก็ข้าบอกแล้วว่าพระสมณโคดมจะมาจะไปก็ช่างเป็นไร ข้าไม่สนใจด้วย ข้าไม่หลีกทางให้หรอก จะนั่งอยู่ที่นี่ เพราะข้ามีอายุเป็นผู้ใหญ่กว่าพระสมณโคดมเข้าใจไหมล่ะ ตรัสดังนี้แล้วเสวยน้ำจัณฑ์ต่อไป มิใหญ่ที่หมู่ทหารรักษาพระองค์หรือประชาชนจะทูลอ้อนวอนให้หลีกทางอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความกริ่งเกรง พระบรมกษัตริย์ของเขาจะได้รับโทษแห่งบาปกรรมในครั้งนี้อย่างหนัก แต่พระองค์ผู้มากไปด้วยความมืดในพระทัยก็หาได้ทรงเชื่อฟังไม่ ฝ่ายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงพาพระภิกษุสงฆ์เสด็จมาถึงที่นั่น และได้ทอดพระเนตรเห็นสมเด็จพระเจ้าลุงประทับขวางถนน แสดงอาการพิกลอยู่เช่นนั้น ก็บ่ายพระพักตร์พาพระภิกษุสงฆ์ย้อนกลับไปวิหาร เพราะเหตุที่ไม่ได้หนทางจากสมเด็จพระเจ้าลุง ในขณะที่ทรงพระพุทธดำเนินกลับไปนั้น ได้ทรงแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ ท่านพระอานนทเถระ ผู้เป็นพระอนุชาแห่งพระตถาคตเจ้า จึงทูลถามขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรเนาะ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏพระเจ้าค่ะ เมื่อครู่นี้เธอได้เห็นสมเด็จพระเจ้าลุงสุปพุทธราชาไหมล่ะ อานนท์ตรัสถามขึ้น เห็นพระเจ้าข้า พระอานนท์ทูลตอบ สมเด็จพระเจ้าลุงสุปพุทธราชา ทรงกั้นกาลขวางถนน ไม่ให้หนทางแก่เราตถาคตและภิกษุสงฆ์ เพื่อเข้าไปโปรดสัตว์เช้าวันนี้ นับว่าได้ทรงกระทำกรรมเป็นอันหนักมาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสฉะนี้แล้ว ก็ทรงมีพระพุทธฎีกาพยากรณ์อีกสืบไปว่า ดูกระอานนท์ เพราะกรรมอันหนักที่สมเด็จพระเจ้าลุงสุปพุทธราชาทรงกระทำในวันนี้เอง ต่อจากนี้ไปเมื่อครบ7 วันแล้ว พระองค์จะถูกธรณีสูบณเชิงบันได ภายใต้พระมหาปราสาทแห่งพระองค์เอง ฝ่ายสมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชาธิบดี เมื่อทรงกลั่นแกล้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อไม่ให้เข้าไปบิณฑบาตในเขตราชธานีได้สมประสงค์ ได้ทอดพระเนตรเห็นสมเด็จพระพุทธองค์ทรงพาพระภิกษุย้อนกลับไปยังวิหารแล้ว ก็ทรงมีพระหฤทัยผ่องแผ้วปรีดา ครู่หนึ่งต่อมาจึงได้ส่งจารบุรุษคนหนึ่ง ให้ติดตามหมู่พระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์นั้นไป ด้วยพระดำรัสว่า เจ้าจงตามไป จงไปคอยสอดแนมดูว่า พระสมณโคดมจักกล่าวถึงข้าว่าอย่างไรบ้าง จารบุรุษรับพระราชโองการแล้ว ก็รีบติดตามหมู่พระภิกษุสงฆ์ เมื่อได้ฟังกถาที่พระภิกษุสงฆ์วิพากษ์วิจารณ์กัน ถึงเรื่องที่พระเจ้าสุปพุทธราชา จักถูกแผ่นดินสูบอันเป็นเรื่องใหญ่ ตามพระพุทธฎีกาพยากรณ์เช่นนั้น ครั้นได้สอบถามพระภิกษุสงฆ์อย่างมั่นคงเป็นเที่ยงแท้แล้ว ก็รีบตรงมายังพระราชวังขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแห่งตน อ๋อ เจ้า สมเด็จสุปพุทธราชา ทรงทักขึ้นอย่างพระอารมณ์ดี หลานเราว่าอย่างไรบ้างเล่า ไม่ได้อาหารบิณฑบาตวันนี้ หน้าที่จักต้องได้รับความหิวโหยเป็นแม่นมั่น มิใช่อย่างนั้นพระเจ้าข้า จารบุรุษทูลขึ้น แล้วก็เริ่มกราบบังคมทูลถึงเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมาจากบรรดาพระภิกษุสงฆ์ว่า องค์สมเด็จพระราชาธิบดีจะต้องถูกธรณีสูบอีก7 วันข้างหน้า ตามพระพุทธฎีกา เพราะกรรมที่พระองค์ทรงกระทำเมื่อเพลาเช้านี้ เป็นกรรมบาปหยาบช้านัก ข้านะหรือจักถูกแผ่นดินสูบ องค์สุปพุทธราชาทรงทวนถามด้วยพระอาการอันมิใครจะทรงเชื่อถือ แต่ในพระราชหฤทัยนั้น ให้ทรงนึกหวั่นเกรงอยู่เป็นอันมาก โดยเมื่อทรงจินตนาอย่างรอบคอบแล้ว ก็ทรงเห็นว่า กถาโทษ กล่าวคือ โทษแห่งคำพูดอันผิดพลาด แห่งสมณโคดมหลานเหล่านี้ ไม่เคยมีเลย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เมื่อพระสมณโคดมตรัสสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมเป็นไปและปรากฏมีตามพระดำรัสทุกประการ เมื่อทรงพิจารณาเห็นเช่นนี้แล้ว องค์ราชาธิบดี ก็ให้มีพระหฤทัย หวาดหวั่น เกรงกลัวต่อมรณะภัย ที่จักมาถึงพระองค์เป็นอันมาก หากแต่ขัตติยมานะ อันมีอยู่เป็นประจำ ก็ทำให้ทรงตัดสินพระทัยในที่สุดว่า หากตัวเรานี้จักถูกธรณีสูบตายจริง เช่นพระสมณโคดมว่าเราก็ขอก้มหน้าตายเพราะบาปกรรมเราทำไว้ คงจักแก้ไขไม่ได้แล้ว พระสมณโคดมจึงกล่าวเช่นนั้น แต่ก่อนที่เราจะขาดใจตาย เราจักสำแดงความที่พระสมณโคดมเป็นคนพูดไม่จริงทั้งหมด ให้ปรากฏแก่ชาวโลก เพราะมีช่องทางจะทำได้คือ พระสมณโคดมนั้นเมื่อมีญาณวิเศษ รู้ว่าเราจะถูกธรณีสูบตายแน่ๆแล้ว แทนที่จะพยากรณ์แต่เพียงว่า พระเจ้าสุปพุทธราชาจักถูกแผ่นดินสูบในวันที่7 แต่กลับสำแดงอาการอวดรู้พยากรณ์ให้ละเอียดลงไปถึงสถานที่ อันเป็นบริเวณที่เราจะถูกธรณีสูบ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ว่า สมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชาจักถูกแผ่นดินสูบในวันที่7 ณ เชิงบันไดปราสาทเบื้องล่าง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะไม่ย่างกรายไปที่เชิงปราสาทบันไดเบื้องล่างนั้นเลย พอครบ7 วัน ถ้าเราจะต้องถูกธรณีสูบตาย ก็จะเป็นที่อื่นมิใช่สถานที่นั้น เมื่อเราตายไปด้วยอาการอย่างนี้ ผู้ที่พยากรณ์เราคือพระสมณโคดม ซึ่งคนทั้งหลายพากันชื่นชมว่าเป็นผู้มีวาจาไม่ผิดเพี้ยน ก็จักปรากฏว่าเป็นผู้มีวาจาผิดเพี้ยน คือพยากรณ์จริงบ้างไม่จริงบ้าง จะเชื่อเสียเลยถึงทีเดียวทั้งหมดไม่ได้ แม้เราตายไปแล้ว ก็อาจที่จะยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดมได้ด้วยอุบายอย่างนี้ เมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีผู้ทรงมีความอาฆาตในพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้ง ทรงคำนึงไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาเช่นนี้แล้ว ก็ทรงดำเนินการตามที่ทรงดำริไว้ทันที นั่นคือ มีรับสั่งให้ข้าราชบริพารทั้งหลาย พากันขนเอาเครื่องราชูปโภคที่จำเป็นไปไว้บนปราสาทชั้นที่ 7 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดให้เพียงพอ แล้วก็ทรงคัดเลือกทหารหาญผู้มีรูปร่าง กำยำล่ำสันเป็นนักมวยปล้ำมาได้หลายคน รับสั่งให้ผลัดเปลี่ยนเวียนเวรกันเฝ้าอยู่ที่ประตูปราสาททุกๆชั้น ประตูละ2 คนเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็ทรงประชุมทหารผู้มีกำลังกายแข็งแรง และมีความจงรักภักดีต่อพระองค์เหล่านั้น โดยมีพระราชดำรัสสั่งอย่างเฉียบขาดว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากพวกเจ้าทั้งหลายเห็นตัวข้านี้ลงมาจากปราสาทเบื้องบน จะผ่านประตูที่เจ้าเป็นยามคอยกันความประมาทของข้าเองแล้วไซ พวกเจ้าอย่าได้เกรงใจเลย ถ้าชกได้จงชก ถ้าตีได้จงตี ถ้าทุบได้จงทุบ แล้วฉุดกระชากลากเราให้ขึ้นไปอยู่บนปราสาทชั้น 7 อีกตามเดิม อย่าปล่อยให้ลงไปข้างล่างได้เป็นอันขาด เข้าใจไหมล่ะ การที่เราตั้งเจ้าให้เป็นยามพิเศษในครั้งนี้ ก็เพื่อให้เป็นยามพิเศษสำหรับห้ามเราคนเดียว ไม่ให้ลงไปข้างล่างเท่านั้นแหละ หวังว่าพวกเจ้าคงรักษาหน้าที่พิเศษนี้โดยเคร่งครัดที่สุด พระเจ้าสุปพุทธราชาธิบดี ผู้ทรงมีนโยบายดีดำรัสสั่งชนี้อยู่แล้ว ก็มอบหมายกิจที่จะพึงกระทำในหน้าที่ของพระองค์ ให้แก่อำมาตย์ผู้สามารถทั้งหลายแล้ว ก็เสด็จขึ้นไปทรงพักผ่อนพระอิริยาบถ รอพญามัจจุราชอันจะมาถึงพระองค์ตามคำพยากรณ์แห่งสมเด็จพระบรมครูเจ้าอยู่ณห้องอันเป็นสิริเบื้องบนปราสาทชั้นที่ 7 มีคนทั้งหลายในพระราชวัง ได้นำเอาเรื่องที่สมเด็จพระราชาธิบดี ทรงเตรียมวิธีการที่จะต้านทานพญามัจจุราช โดยทรงพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ให้พระองค์ต้องทรงถูกธรณีสูบที่เชิงบันไดปราสาทเบื้องล่าง มาบอกแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายที่นิโครธาราม ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจึงเอาเนื้อความเหล่านี้ขึ้นไปกราบทูลให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบและกราบทูลถามต่อไปว่า พระพุทธฎีกาที่ทรงพยากรณ์ แก่พระอานนท์ไว้ในเช้าวันนั้นจะยังเป็นจริงอยู่หรือไม่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์ผู้ทรง พระสัพพัญญุตญาณจึงประทานพระพุทธดำรัสว่าดูกระเธอทั้งหลาย อย่าว่าแต่สมเด็จพระเจ้าลุงสุปพุทธราชา จะขึ้นไปอยู่บนปราสาทชั้นที่7และมีทหารกำยำล่ำสัน เฝ้ารักษาประตูอยู่อย่างนี้เลย แม้องค์สมเด็จพระเจ้าลุงแห่งเรานั้น จะมีฤทธิ์เหาะขึ้นไปสู่เวหาและประทับอยู่บนอากาศก็ดี หรือจะทรงหนีไปยังมหาสมุทรทะเลใหญ่ โดยมีนาวาเป็นพระราชพาหนะ พร้อมทั้งทหารชาญกล้าแวดล้อมรักษาก็ดี หรือจะทรงหนีเข้าไปในซอกภูเขาก็ดี พระองค์ก็จะต้องทรงถูกแผ่นดินสูบ ที่เชิงบันไดใต้ปราสาทเบื้องล่าง ดังที่เรากล่าวไว้แล้วนั่นเอง ทั้งนี้ก็เพราะว่า ทวิภาวะ คือความเป็นสองแห่งถ้อยคำของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเป็นอันขาด เมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายมิใช่แต่เราตถาคต แม้พระพุทธเจ้าพระองค์อื่นก็ตาม พระองค์ตรัสสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมปรากฏเป็นจริงเสมอ พอถึงกาลคำรบวันที่7ซึ่งเป็นวันที่จะพิสูจน์ว่าพระพุทธฎีกาที่ว่าไว้ จะปรากฏมีผลประการใด ในตอนเช้ามืดวันนั้น สมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชา ผู้ทรงมีพระอาการกระสับกระส่ายมาตลอดราตรี เมื่อทรงเห็นว่ายังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ทรงมีพระทัยขึ้นว่า พระวจนะแห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคงจะเป็นหมันเปล่าไม่ปรากฏความจริงเป็นแน่แท้ แต่ก็ยังไม่ทรงวางพระทัย จึงทรงใช้ให้อำมาตย์คนสนิทมาบังคับทหารยามอย่างแข็งขัน เพราะใกล้จะพ้นฤกษ์ร้ายตามพระพุทธทำนายแล้ว ทุกคนอย่าได้ประมาทเป็นอันขาด กาลเวลาก็เคลื่อนคล้อยมา พอได้เวลาตรงที่ สมเด็จพระราชาธิบดีผู้โมหจริต ทรงปิดกั้นหนทางภิกขาจารแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อ7 วันก่อน เหตุการณ์หนึ่งก็พลันอุบัติขึ้นนั่นคือ อัสดรมงคล ม้าพระที่นั่งตัวโปรด ขององค์สมเด็จพระราชา ซึ่งอยู่ที่โรงม้าพิเศษใกล้เชิงบันไดปราสาทชั้นล่างสุด มันบังเกิดมีอาการคึกคะนองขึ้น เตะถีบฝาโรงม้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงอะไร ทรงถามอำมาตย์คนหนึ่ง ซึ่งเพิ่งขึ้นมาเฝ้าเพื่อกราบบังคมทูล ด้วยพระสุรเสียงอ่อยๆ เพราะทรงเพลียมิได้บรรทมมาตลอดราตรี ม้าต้นอัสดรมงคลพระเจ้าข้า มันเกิดคึกคะนองขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ มิรู้ว่าเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า อำมาตย์ผู้ซื่อสัตย์กราบบังคมทูลยังมิทันจะขาดคำ เสียงตึงตังก็ดังขึ้นอีกและยิ่งดังหนักขึ้นไปทุกที คล้ายกับว่าอัสดรมงคลนั้นมันกลายเป็นม้าบ้าไปเสียแล้ว และก็เป็นที่รู้กันอยู่ทั่วทุกคนในที่นั้นว่าเมื่อม้าพระที่นั่งตัวโปรดนี้เกิดมีอาการพยศขึ้นมาแล้ว ผู้ใดใครผู้หนึ่งไม่สามารถที่จะบังคับให้หยุดได้นอกจากสมเด็จพระราชาธิบดีเท่านั้น ด้วยเหตุนี้เมื่อได้ทรงสดับเจ้าภาชีคู่พระทัยแสดงอาการพยศคึกคะนองเตะถีบฝาโรงม้าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอย่างไม่หยุดยั้งเช่นนั้น สมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชาผู้ต้องพระพุทธทำนายโดยทรงมีวาสนาชะตาเสียถึงกับจะต้องถูกแผ่นดินสูบก็ให้ทรงอึดอัดหึดฮัดอยู่ในที่สุด โดยที่ไม่มีใครจะทูลห้ามทัน พระองค์ก็พลันลุกขึ้นจากพระที่นั่ง ทรงเผ่นผึงลงไป หมายที่จะห้ามม้ามิให้พยศ บานประตูที่เสด็จผ่านไปก็เปิดเองเป็นอัศจรรย์ เหล่าทหารร่ำสันกำยำใหญ่ที่ทรงคัดเลือกแต่งตั้งไว้เป็นกรณีพิเศษ ก็ให้บังเอิญมีเหตุลืมพระราชดำรัสสำคัญอันเป็นหน้าที่ของตนซะสิ้น ทั่วทุกตัวทหารซึ่งเฝ้าอยู่ทุกๆประตูทั้งเจ็ดนั้น ก็พลันเห็นชอบในการที่พระเจ้าอยู่หัวแห่งตนจักเสด็จไปห้ามม้าพยศ และแล้วพอพระบาทแห่งองค์บรมกษัตริย์สุปพุทธราชาแตะพื้นปราสาทชั้นล่างสุดที่เชิงบันได มหาปฐพีใหญ่ก็บังเอิญเกิดอัศจรรย์ส่งเสียงรั่นครั่นครื้น แล้วแยกออกเป็นสองภาค สูบเอาบรมกษัตริย์ลงไปทั้งที่ยังทรงพระชนชีพอยู่ ครู่หนึ่งก็พลันปิดสนิทลงตามเดิม ซึ่งนั่นหมายความว่า บัดนี้สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งกรุงเทวทหนคร ได้สิ้นพระชนชีพแล้ว การสิ้นพระชนชีพอย่างอัศจรรย์แห่งพระองค์นี้ ได้ยังความสยดสยองและความสังเวชให้เกิดขึ้นในดวงใจแห่งหมู่อำมาตย์และทหารทั้งหลาย ซึ่งได้เห็นเหตุการณ์อยู่ในขณะนั้นเป็นอันมาก และเมื่อต้องทรงถูกธรณีสูบจนสิ้นพระอัสสาสะปัสสาสะถึงแก่ชีพิตสัย ณภายใต้แผ่นดิน สมจริงดังพระพุทธฎีกาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ทุกประการแล้ว สมเด็จพระเจ้าสุปพุทธราชาธิบดีก็ทรงดิ่งไปอุบัติเกิดณอเวจีมหานรก ปรากฏกายเป็นสัตว์นรกใหญ่ร่างร้าย ถูกไฟในอเวจีนั้นไหม้เผาผลาญ ตราบเท่าถึงกาลทุกวันนี้ เรื่องที่เล่ามานี้ต้องการที่จะชี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า มนุษย์บางคนในมนุษยภูมินี้เป็นคนโชคดี เกิดมาในตระกูลดี มีความสุขความเจริญ ชีวิตประสบความรุ่งเรืองไพโรจน์ ซึ่งนับได้ว่าเป็นผู้สว่างมาแล้ว แต่ว่า เขาผู้นั้นกลับเป็นผู้มีจิตใจไม่ผ่องแผ้ว เพราะมีทิฏฐิวิบัติมากไปด้วยความประมาท ไม่ถึงคำนึงถึง บาปกรรมและผลวิบากแห่งบาปกรรม ไม่นำพาต่อการที่จะปฏิบัติกัลยาณธรรมความดีงาม มิหนำซ้ำยังประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจอย่างนี้ เมื่อถึงคราวสิ้นชีวิต ย่อมจะเป็นผู้มืดไป ได้แก่ไปเกิดในอบายภูมิ มีชีวิตมืดมนทนทุกขเวทนา เป็นที่น่าสังเวชสลดใจนักหนา ดุจเช่นองค์สมเด็จพระสุปพุทธราชาธิบดี ซึ่งดำรงฐานะเป็นเจ้าธรณีแห่งกรุงเทวทหนคร ทรงเป็นที่เคารพยกย่องแห่งมหาชนอย่างมากมาย นอกจากนี้ ยังทรงมีโอกาสได้พบเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระมหากรุณา นับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่สว่างมาแล้ว แต่ต่อมา ภายหลังพระทรงมีทิฏฐิวิบัติ ไม่สามารถที่จะขจัดความเห็นผิดให้ออกไปจากจิตสันดาน ถึงกับทรงกระทำการอันเป็นบาปหยาบช้าแสนสาหัส กรรมจึงซัดให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกร่างกาย ใหญ่ร้ายในอบายภูมิ กลายเป็นผู้ไปมืดน่าอนาถนักหนา ชีวประวัติขององค์สมเด็จพระสุปพุทธราชาธิบดีนี้ ย่อมจะมีการกล่าวได้ว่าเป็นชีวประวัติแห่งมนุษย์ผู้สว่างมาแล้ว แต่เป็นผู้มืดไปดังนี้ วันนี้เราก็ จะจบผู้สว่างมาแล้วมืดไป ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ คุยกันต่อเรื่องผู้สว่างมาแล้วสว่างไป ฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย จักยังตนอยู่ในความประมาทไม่ได้เลย ถึงแม้เราได้เกิดมาสว่าง ก็อย่าหวังที่จะได้สว่างไป ถ้าเรามีความประมาทพลาดพลั้ง กระทำบาปกรรมอยู่เป็นนิจ ไม่ขวนขวาย ที่จะแสวงหาโมกขธรรมอันเป็นธรรมแห่งทางหลุดพ้น เราก็จะเวียนวน เกิดแล้วเกิดเล่าในวัฏฏะนี้ อย่าได้ประมาทเลยค่ะ เราเดินไปด้วยกัน เดินไปพร้อมๆกัน เพื่อไปหนทางที่สว่างไสวพึงยินดีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ